เป็นไงบ้าง
คิดว่าไง
มี feeling ไหม
ไม่ไม่ทันแล้วเพราะว่าเรา
เศร้า
เศร้าเหรอ
เอาไปขึ้นแล้วนี่
เศร้าเพราะว่า
อินเพลงฮะ
เพราะว่าเฮียเหลียนไม่รัก
โอ้ย มองเขาอย่างเดียวเลยนะ
มองกล้องอ้าวก็เขาอยู่ตรงนี้ไง มองเขา
เออให้มองกล้องหน่อย
เก่งมาก เลยเลย
อ้อนเฉย อ้อนเฉยอ้อนเฉย
เอาไงต่อ
อะไรเนี่ยเป็นไงบ้างกำกับเขา
สนุกดีครับผมเป็นเป็นอะไรที่อยากทำมานานก็ขอบคุณพี่ออฟมากๆรับรองว่าไม่รู้ว่าทุกคนจะชอบไหมแต่เราชอบดูนิวครับ
เฮ้ย
เอ้ยกำลังจะพูดเลยบอกว่า
ไม่ชอบดูนิวเวลาเล่นเล่นอารมณ์
อ่า
นิวก็ชอบนะ
หรอจริงปะ
อืม
ตอนกลับไม่เหมือนเฮียใช่ไหม
หืมอะไรนะ
ขอนิวหน่อยครับเขาเรียกแล้วครับผม
แม่เรียก แม่เรียก แม่เรียก
แม่เรียกแล้วครับ เดี๋ยวเวลาไม่ทันนะครับผมมาคุยกับผมต่อก็ รู้สึกดีใจมากที่มาได้กำกับนี่ก็เถียงกับพี่ออฟผมไม่ได้กำกับตัวผมโคผู้กำกับเฉยๆนะ
มันคือผู้กำกับจ่ากูเนี่ยแทบไม่อยากจะยุ่งให้เพราะอยากจะหลีกให้แบบ
เออพี่ออฟไม่ได้ยุ่งเลย
เออมียุ่งแค่บางช็อตนิดหน่อย
ก็
ขอนิดนึง <laughs> ขอนิดนึง
เออ เออขอนิดนึง ก็มาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ
เออ จ๋าแต่ภูมิใจกับผลงานชิ้นนี้มาปรับถ่ายมาครึ่งทางแล้ว
สนุกดีฮะ อยากเอาตังมาถลุง
<laughs> ต้องเลิกทุกอย่าง เออตังแต่ตังกูนะ
ใช่ ขอเพิ่มอีกหกหมื่นเมื่อกี้คุยค่า production พอคร่าวๆฮะ
<laughs> ก็เดี๋ยวซีออกเองใช่ไหมเพื่อเพื่อนูนิว
คนละครึ่งกับพี่ คนละครึ่งกับพี่
ทำได้ไหมเพื่อนูนิวทำได้ไหม
ทำได้แต่คนละครึ่งกับพี่นะ
โอเค <laughs>
ทำได้คกแดงหมดแล้วทุกคน
เออ
ท้าแดดครับท้าแดดเรารอติดตามกันรับรองว่าสวยแน่นอน
โอเค โอเค มาก เก่งมาก เก่งมาก มาเดี๋ยวพี่ให้รางวัล
อืม
อ่ะก็คือพี่ซี
ให้รางวัลคือผมเหรอ
เออรางวัลพี่ซีพี่ซี
โอ้ไม่ต้องเป็นรางวัลแล้ว